หูฟังครอบหัวที่ให้เสียง Hi-Res Audio ในราคาแค่หลักร้อย UGREEN HiTune Max ห้า ซี ตัวนี้ทำออกมาได้เกินราคามาก ตัวหูฟังออกแบบได้สวยงามมากๆ และสามารถพับเก็บแบบนี้ได้ น้ำหนักแค่ สองร้อยห้าสิบ กรัม สามารถพกพาไปได้ทุกที่ เวลาสวมเข้ากับหัวรู้สึกได้เลยถึงความนุ่มสบาย ตัว Memory Foam นุ่มมากๆ ทำให้เราสามารถใส่หูฟังได้แบบนานๆ ไม่อึดอัดไม่ร้อนหู มีระบบตัดเสียงรบกวน เอ็น ซี ที่สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม เดซิเบล มาทดสอบตัดเสียงรบกวนของเจ้า HiTune Max ห้า ซี ของ UGREEN ให้ทุกคนฟังกัน
Noise canceling on.
ทุกคนว่าเป็นไงบ้าง เวลาใส่ดูหนังฟังเพลงได้ระบบเสียงแบบ Spatial Sound ให้เสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตัวคุณภาพเสียงได้รับมาตรฐาน Hi-Res Audio ทั้งมีสายและก็ไร้สาย รวมไปถึงรองรับการส่งสัญญาณแบบ แอล แด ซี หูฟังครอบหัวทั่วไปสามารถฟังเพลงได้นาน สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมง แต่เจ้าตัว UGREEN HiTune Max ห้า ซี ฟังเพลงต่อเนื่องได้นานสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า ชั่วโมง และการเชื่อมต่อจะเป็นแบบบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ล่าสุด สามารถเชื่อมต่อกับแอป UGREEN Home ได้ ปรับเสียง อี คิว ตามความต้องการให้เหมาะสมต่อการใช้งาน ตัวหูฟังสามารถเชื่อมต่อแบบพอร์ต Type C ได้ เปลี่ยนจากแจ็ค สามจุดห้า มาเป็นพอร์ต Type C ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ ถ้ากำลังหาหูฟังไร้สายครอบหัวดีๆสักตัวหนึ่งและไม่อยากจ่ายแพง ผมแนะนำลอง UGREEN HiTune Max ห้า ซี ตัวนี้ได้